กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้โห อีกไม่กี่อึดใจแล้วนะคะ จะได้รู้แล้วค่ะว่าใครนะคะจะได้เป็นโรงเรียนสุดท้ายที่จะเข้าไปชิงแชมป์ประจำฤดูกับเราค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเราอยู่ในรอบ 4 ทีมฤดูร้อนนะคะ
ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นคือโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ กับบทเพลงรอรักริมทะเลค่ะ
มาถึงโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมนะครับ ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อ
โอ้โห
มา ถ้าอย่างนั้นนะคะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมกับบทเพลงจำเสี่ยงเลี้ยงพ่อค่ะ
โอมเอ่ยบนแผ่นดินถิ่นอีสานธุรกันดารแรงลายไม่ได้ทำนาทำไรปลูกข้าวปลูกแตงก็แรงลง
แรงล
ปีบ้างก็ฝนลาทำนาก็ฝนแรงดินแต่ก็ขี้ละแหงไม่มีเลยก็ฝนลง
ง ฝนล
ต้องทอดทิ้งบิ่งนาไทยป้ากรุงไกลนี่งานทุ่ง
ง
ทำงานกรุงเทพปล่อยให้คนเฒ่าเฝ้าที่นา แทน
เหยียบย่องเยืองยางจำทางเมืองแม่ยาจากบิดอนมารดา มองเข้าในหน้าแล้วใจหายสงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมี แรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรง จำต้องไป ขายแรงมากันแลงกันตาย ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเราจงไว้ใจลูกสาวงานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะ ไม่ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทด แทน เหยียบย่องเยืองยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทด แทน
ว้าว สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวก่อนสวัสดีพี่สุก่อนไหม
ค่ะพี่สุเอ้ยไม่ใช่น้องโอ้
น้องเหมือนมาก
แม่โรงเรียนนี่สุดยอดจริงเปลี่ยนนักร้องอีกแล้วเห็นป่ะ
ทำไม เฮ้ยเอาไม่ใช่คนเก่า
เฮ้ยเขาแน่จริงนะไม่ใช่
โอ้ ยอมรับเลยปรบมือให้หน่อยดีกว่า
โอ้
ไม่ผมนึกว่าคนเก่าดัดฟัน
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เจ๋ง
แนะนำ
ไม่ใช่
อ่ะ
นี่แนะนำตัว
อยากรู้จักค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องจูนนะคะ นางสาวระวีการบุญเกิดค่ะ อายุ 15 ปีค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าหน้าเขาคุ้นๆนะ
อายุ 15 โถแม่คุณ เออ
นี่หนูเคยทำอะไรในวงนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
คราวที่แล้วเหรอคะ
ค่ะ
คราวที่แล้ว
มาทำ
หนู
ทำอะไร
อะไรลูก
มาปะ
อ๋อ หนูมาค่ะ หนูมาร้องเพลงเกี่ยวข้าวค่ะ
อ๋
โอ
อ๋อเอ้
ยการ
อ
อใช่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 
แต่งตัวทำหน้าทำผมก็เปลี่ยนไปอีกคนนึงเลยนะวันนี้ก็มาเป็นแบบผู้นำเลยอะ
คราวนี้ มาเป็นนักร้องนำเลย
ค่ะ
จะบอกว่าหลายๆโรงเรียนนะที่มาแล้วพอผ่านเข้ารอบแล้วเปลี่ยนนักร้องเนี่ยเราจะบอกตลอดว่าคุณเสี่ยงมากเลย
อ๋อ เปลี่ยนม้ากลางศึก
อันตรายนะ
อ๋อ มันสามารถพลาดได้นะคะแต่ว่าโรงเรียนนี้คือเหมือนเขาวางเกมไว้แล้วอะ
แล้วเปลี่ยนทุกรอบเลยนะ
เห็นว่าคุณแม่มาด้วยเหรอลูกวันนี้
มาคุยกับคุณแม่ดีกว่า
มาค่ะ
ไหนคุณแม่น้องจูนอยู่ไหนครับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับคุณแม่ดีกว่าจะได้รู้ว่าน้องกดดันหรือไม่กดดัน
คุณแม่เชิญเลยครับ
ก็กดดันค่ะ
ค่ะแล้วตัวค่ะ
ก็
ตรงไหนคะที่คุณแม่ทราบว่ากดดัน
เขาต้องซ้อมทุกวันนะคะ
แล้วตัวคุณแม่เองอะคะเคยฝันไหมว่าอยากจะเห็นลูกสาวคนนี้มาออกทีวีมาอยู่รายการชิงช้าสวรรค์มาทำความสามารถแบบนี้
ฝันที่สุดอะ
แล้ววันนี้คุณแม่ได้มานั่งดูน้องที่นี่รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจ
เอางี้คุณแม่อยากให้กำลังใจอะไรกับน้องจูนเพราะว่าโรงเรียนแรกเขาทำไว้ดีมากดีจริงๆครับจากสุราษฎร์เนี่ย
ก็อยากให้น้อง ประสบความสำเร็จ ในวันนี้ค่ะเพราะว่าเราฝันกันมาว่าอยากมา
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ถามน้องจูนดีกว่าได้ข่าวว่ามีปัญหาในการซ้อมด้วยปัญหาที่ว่านี่คืออะไรคะ
ก็คือแดนเซอร์ป่วยค่ะ
คราวที่แล้วก็
คนไหนป่วยคะ
คนที่เป็นฝาแฝดอะค่ะ
อ๋อคนที่เป็นฝาแฝด
แล้ววันนี้แฝด
ฝาแฝด
นี่ไง
อีกคนนึงมาไหมคะ
คนนี้แฝดพี่หรือแฝดน้องลูก
อ๋อ
พี่แต่น้องป่วยไม่ได้มา
อ้าวแล้วนี่ใครมาแทนใครมาแทน
ใครมาแทนใครมาแทน
น้องปอยค่ะ
น้องปอยน้องปอยตีชดานี่นะฮะ
ไม่ใช
น้องปอยมา
เฮ้ยตัวเล็ก
่
แทน
เลยอ่ะคุย
นี่น้องปอยตีลังกา
กับน้องปอยคุยกับน้องปอยหน่อยดีกว่า
ค่ะ
สวยนะหนูนี่สวยด้วย
หน้าตาเหมือนพี่จักจั่นเลยอ่ะ
เออจะพูดเลยนะใช่
จักรจันทร์เลยนี่
อคัมซิริเลยเนี่ยติด
น้องปอยค่ะ
ค่ะ
น้องปอยมาแทนรุ่นพี่ กดดันไหมคะ
ใกล้ๆใหม่ลองพูดใกล้ๆใหม่
มากค่ะ
กดดันมาก
กดดันมาก
ได้ข่าวมาพี่ส้มเขาบอกว่าโดนอาจารย์ดุมาด้วย
เออเหรอ
อ่ะดุทำไมอะคะอาจารย์ดุทำไมอะคะเห็นอาจารย์ดุว่าดุร้องไห้เลยเหรอ
อ้าวแล้วยังร้องไห้อยู่ตรงนี้ตายแล้วสะเทือนใจเหรอลูกยังไงอาจารย์ดุ
ทำไมอะคะ
เพราะอะไรถึงโดนดุอ่ะ
อาจารย์ดุเพราะอะไร
เต้นพลาดเต้นผิดอย่างนี้เหรอคะ
เต้นไม่ได้เหรอหนูเต้นไม่ได้เหรอหรืออะไร เมื่อกี้ก็เต้นสวยมากเลยนะ
เต้นไม่ดีค่ะบล็อกไม่ใช่บล็อกเลยอะมัน
เอ้าโอ้โห
เห็นเขาว่า
อ๋อแสดงว่าหนูเต้นผิดบล็อก
อันนี้ผมรู้ข้อมูลจริงเห็นเขาว่าครูบอกว่า ถ้าทำไม่ได้เต้นไม่ได้ ไม่ต้องมา ไอ้งี้
มันใช้จิตวิทยานิดนึงเพราะหนูมาคนสุดท้ายไงครูก็อยากให้แบบเท่าเพื่อนๆว่า
เดี๋ยว อยากรู้จังครูชื่ออะไรคะ
ครูอ้วนค่ะ
ครูอ้วน
ครูอ้วนค่ะ
ใจเย็นจักจัน
จังจันเลย
ครูครับ
เป็นครูพละเหรอ
สวัสดีครู
สวัสดีครับ
เพราะอะไรดุลูกศิษย์
พ่อเต้นไม่ตรงบล็อกครับ
แต่ใช้ไม้ฮะ
นุช
ครับ
ครูดุนะ นี่ เขาไม่เหมือนครูอังคณานะ
และใช้ครูอ้วนครับประทานโทษพอใช้ไม้แข็งแล้วมีความรู้สึกว่าได้ผลไหมครับ
ก่อนนะ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
เต้นถูกบล็อก
วันนี้ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
เอ้าถูกใจโอเค
อ้าวถูกใจ
ขอบคุณมาก
แต่วันนี้น้องทำได้ดีมากๆ
แต่หนู
ดี
เลยเนาะ
จำไว้เลยนะครับ
ดี
ไม่พลาดเลย
ครูอ้วนเนี่ยท่านดุดุไปอย่างนั้นเองขึ้นชื่อว่าครูนี่คือผู้ให้ดังนั้นเคารพแล้วก็ศรัทธาในตัวครูเจริญทุกคนเลยลูกเอ้ย
ค่ะ
อ่ะขอบคุณ
แล้ววันนี้ก็ทำได้ดีนะคะ
ครับผม
น้องปอยจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ตั้งใจค่ะตั้งใจ
ครับ
มา
ขอบคุณจักรจันทร์
ขอเชิญโรงเรียนค่ะมัธยมบ้าน